มันบ่ อู้ดองดึงแขนดู
ดึงแขนดึงแขน
มันจีเฮียมันจีเฮีย
อืม
ดึงแขนเออจึงไว้จึงไว้มันมึนนะ
อืมมันสั้นพร้อมนะเริ่มสิค่ำแล้ว
เท้าเลยตอนนี้
นี่ละ ไม่ต้องไปไกลดอก นี่ไง
มีแค่สีขาวเลย
เขาเจ้ามาสิดเบียดถึงวานเหีย เขาเจ้าสิบ่ปล่อย บ่จมสิ
นี่ซุ่มหัวเสียจะกินก่อน
อืม มึงนี่เขาเจ้า เฮ็ดนี่อย่างนี่คือมีเสือก
ที่ขามที่เนาะที่เพื่อดึง อยู่ใส่เบ็ดอยู่
อืม
แล้วก็จะใส่หม้อบอนปลามาลบอยู่นี่เนาะ
อืม
นี่เลย
โอ้นี่แหละหอดจอบมับวะ
มันจอดมีตัวหนึ่งอีก
อืม สำนีก็เป็นคำหมดเด้ <laughs> ดุกดิกบ่ อืม อืม
ขาวจั่ว
อืม
เอามันบ่ อู้ดองดึงแขนดู
ดึงแขนดึงแขน
มันจีเฮียมันจีเฮีย
อืม
ดึงแขนเออจึงไว้จึงไว้มันมึนนะ
อืมมันสั้นพร้อมนะ
ขาวเลยตอนนี้
โอ้
โอ้ปลาขาวดึงขึ้นไหมดึงแขนนี่นะ
โอ้ ดึงแขน
โอ
โอ้
้
โอ้ของแท้ของแท้
สุดยอดหลาย
โอ้
บานะมันโจบแถวมันอยู่ผักตบนี่ปานนั้นไปกวางย่อมแฮน
ของแท้ของแท้
ดึงแขน
โอ้เป็นร้อย
บาดเลย นะโคตรถึก
นาทีระทึกใจ
โอ้เป็นร้อยเป็นร้อย จะไปเหยียบ
เอาอันเดอร์บันเทคไหลป่ะ
นี่มันเห็นเขามาขายอยู่ตลาดเช้านะอาจารย์นี่
โอ้ย หัวบวชออกมาเลย
หินอุกกาบาต
ดึงสิไหม
ไปแล้วไปแล้ว
ดึงสิไหม
ไล่ไปทีละอย่างมันคอนกัน อืม อืม หมกแทบซะเดียวตัวซ้ำนี่ก็ได้
ดีใจ
ตดออกเลย
อืม
ร้องไห้ทำไม
ร้องไห้กับสัตว์
ลองโยนปอมเบิ่งบ่ ลองโยนปอมจากเทียบ่
โยนมาหินลงสิวะ
เออ
บ่ได้โยน
มันสิบ่หลายคักเลย
โยนมันมักมาจุ่มได้ป่า
เออ เขาเจ้าโยนขึ้นสูงๆมันตกลงมาดังจ๋งจังซี่นะ ถึงแลนเขาเด้
เฮ็ดเอาหัวหารบานใส่เนาะจังขวางเนาะ
ไม่น่าเม็ด
แบบอ้อยซ่าดิ
ฟังห้ำ ฟังอะไรมันต้น
แบบเอาห้ามปน
มันก็บ่ม่วนเท่าหว่านแห
บ่เฮ็ดอ้อยแบบไปเหวานงับ
โอ้ <laughs> เจ็บทันก็ทันเด้อบัดนี้ เจ็บทันโอ้ถึงโดดหนี โอ้ยเจ้าอัน เอาน้ำใส่หลายโพดมันโดดออกได้เนี่ย เอา เทออกเทให้มันพอกจอนเนี่ย นั่นเห็นบ่
ใช้น้ำลายปะเนาะ ท่อรถท่อตะเกียบไป
พูดนะ
ขนาดปาน ว้าไปขวางอยู่หันขวางอยู่ดูมันเลย
ยังไง บ่ตายง่าย เก็บปลาเนาะ นี่แหละเพื่อนว่ามาเอาปลา เออ ข้าวเดียวได้ปลาแดกแล้ว
แม่ 3-4 บ้านเนี่ยพ่อกินละปิงเนาะ
เดี๋ยว
ปิงมันหัว
มาเบิ่งบาดนี้ <laughs> วานแล้ว ห้าวขึ้นมา หัวปลออยู่จอมพี่ไป
บ่งับบางดุม แล้วนี่มันไกล
ทางนั้นใครเจ้า สิทธิ์เอาดิ
โอ้ย จะพังเลย
โอ้
อ๋อแถวนี้
ผ่านผ่านผ่าน โอ้
มันมาลบแถวนี้
ผ่านผ่าน
สาม
ครับผม
โอ้
ครับผม
โอ้ ผ่านผ่านขาวกลากเนาะ
บาท เกือบโล ปวดส่วนเป็นไง
จับ ห้วยขันบาทแล้วซ้ำนี่ก็
เมื่อไหร่
<laughs> มันก็คุ้มค่าน้ำมันรถมาอยู่ไกลคืออย่างเนี่ยจากบ้านมาเนี่ย โอ้ ยามฝนอยู่น้ำท่วมฮอดพี่ปะ
รวมหมดเลย
เจ้ โอ้
ฝุ่นท่อพัง
โอ้ มันจังซั่นปลาขึ้นเบิดด้วยซั่นน่ะ
ขึ้นแท้เนี่ยมันคอนมามันข้างแค่นี้แห้งไล่ปลา
โอ้
มันเอา
น้ำขึ้นนี่โอ้
เอาบักเนี่ยระวังไหม
<laughs> ตบบังหูมันเนี่ยนะปาดเนี่ย
หักทีหักทีหักทีหักรถหักรถ
ปวด ปักแต่ละเทียนี่ ปวดขามือมันดิ
ได้เหนียวใช่
เหี่ยวใส่
ปลาโลประเภทปลาโลปลาลูกเหนียวใช่ดูเลย
เพิ่นว่าไปอีกแล้ว
เอาแค่ก็ หยิบเหนียวใช่ยังใคร
กัดทิมมันก็เศร้าเจ็บ
กันเหนียวบุเศร้านี่ยอมแล้ว
เจ็บใส่เจ็บใส่โอ้ย
ซื้อมาหลายแถ เบาๆเลยไหมเมื่อยเลย
จากบาทละ3 บาท4 บาทละ
ได้ละ
โอ้ย
ปลา
ดีอยู่มัน
สองบาทนี่ได้นี่ไปงับ
คันมันโตซ้ำนี่บน
ขามหันแห้งฮึดอีก
ปานใดคันมันโตซ้ำแขนนี่คือจับยากอยู่เนี่ย
โอ้ ดึงขึ้นบรอนตัวสำเขียน
ตัวสำคัญเมื่อตะวันแดด นี่คือตัวหนึ่งเลย
ถ่ายทำ อ้าว นี่แหละเขาเอิ้นว่าสายจวด บ่แม่นตอกเหล่าขาวเด้ สายว่านแหนี่แหละ โอ้ ข้าเจ้าหนีอาดลาดบัดอยู่ทางพุ่น <laughs> ตรงนี้ว่านแหกวนเนาะ มาลุ้นกัน
ประมาณไก่กันโทษ
โอ้
งับบางหันไปตัวยังตัวยุบอยู่
มันเริ่มที่เข้าฟังดูเด้เนาะ ยามแลง ดูข่าวลากๆบ่
เยอะ
โอ้
ตามตัว
ทรงสิคืออยู่ โอ้ได้
ปลากระทง
โอ้ต้มไหล
มองมันเหรอ
เออไป ก็ยังดี
ได้เยอะได้เยอะ
บัดละ
หลายอยู่
มันขาดอะไร
โอ้ยเอามาไว้หม่องหกเพิ่นเว้ยบ่เห็น <laughs> ไปเป็นเปลี่ยนกับบ่
คุณปลาสะทง
โอ้
ยกขึ้นยกขึ้นไปไหม
เป็นสาวอยู่เห็นว่าก็ได้
เห็นอยู่
<laughs>
เหี่ยวเลยพุทธออกเหี่ยวเลยนี่
บ้านแหเนาะ แหกันหนักโพด
นี่มันห้อยพุทธออกทัน
7 กิโลพุ่นแหม
โอ้
จากจัน
ทางเว้นทางคือ จะยอมมันได้
เห็นเขาเจ้ายุคขายอยู่ตลาดเนาะเป็นตะแพงบาท จากจันไหม
โอ้ปลามันยัง
เอาปลาเขาดู
ปลาอะไรวะ ปลาลูกยางนี่ปลา
เจ็บปลาเจ็บปลา ยังบ่ทันออกเบิด
ว่าง
จับปลาจับปลา <laughs> 3 บาทได้ปลาแดกเป็นไห ถ้าสะอ่อน
ทำไมมันจะเยอะขนาดนี้
ทุกเทียกันมาเอานี่ติว่ามาบ่หอย
มาบนเลย
อ๋อ
อยู่รวมพวกนั้นเลย
อืม
ถ้าเราเก่ามาทำไม
พี่
ปดดินปดเอาเลยลัก ตัว
ตุกตุกติก
ตาโอ้
ตุกติก
ดิน โอ้ยไร
โอ้
จับหุ่นมันยกมานี่มัน
เฝ้าหลายบ่แม่นลักอะ <laughs> เขาบ่ได้ลักเนาะ
นี่นะ ที่ไหนนี่แค่ไม้ปานเป็นเท้าได้ดีตรงไหน
ข้างหน้าหันยุบๆอยู่หัน
นี่ละฟากนี่ละ
ยุบๆโอ้
อย่าไปไกลหลายมันสิเบิดหม่องบ้านก่อน